ห้าโมงสี่สิบสองนะครับห้าโมงเย็นเขาเริ่มกลับหมดแล้วได้เวลาผมเดินเก็บตกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องได้มั่งแหละ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมโอ้โหกรอบสวัสดีครับเพลงไงครับผมไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยครับผม
ได้อะไรครับพี่ เก็บตกรอบเย็นเหรอครับพี่
กบ <laughs> เก็บตกครับผม นี่ไปได้ไหมไปได้ไหม
เออแล้วไอ
เอาไปได้นะ
อะไรครับพี่อ๋อไม่ใช่ของผมตามสบายเลยครับพี่
ของพี่โท
ขอพี่โตไป
โอ้นี่พี่ที่ วางเงินไว้สิบล้านหนึ่งพันเหรอพี่
เดิมพันอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อคนละคนละ
คนละคนแล้วคนละคนแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัดออกเลย
ไปแล้ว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 ตัดเอาลงเลยตัดเอาลงเลย
เอาออกเลยพี่ มาอยู่ผมอยู่ทีมพิทิศเสมอ
ฟุตบอลนะทีมฟุตบอลนะ
ใช่ใครผิดใครถูก
ไป
ใครถูกใครผิด
ไม่สนใจฮะเฮงๆครับกรอบโชคดีโชคดีครับเฮงๆครับผมไม่ได้ไม่ได้
พูดอย่างนี้อย่าไปอวยพรมันพี่ทิศ
งั้นอย่าไปอวยพรใช่ไหมสวัสดีครับตี
อย่าพูดอย่าไปอวยพรมันพี่
อืม
พี่อันนี้ซื้อไม่พี่แบบเนี้ย
อะไรเอ่ย สังวราชุ่ม เท่าไหร่จ๊ะ
แล้วแล้วแต่พี่จะให้
แล้วแต่พี่จะให้
สองร้อย
ห้าร้อย
เอาเรื่อง
แล้วไม่เสียอะไรก็ดูหัวใจ เราเล่นเราเล่น
เก็บตกรอบเย็น
พี่พี่ไม่ต้องอันนี้พี่วางตังค์ให้ผมเลยแค่นั้นเอง กี่บาทก็ได้
ฮะ
พี่วางตังค์ให้ให้แล้วพี่ก็เดินดูร้านต่อไปเลย
คือมีแบบนี้ด้วยเหรอวางเงินให้
วันนี้มัน คนคนขายไงคนคนขาย
พี่ก็บอกมาไปห้าสิบบาทกินกาแฟ
ค่ากาแฟวางเงินเลยนะ
วางเงิน
มาดูกันว่าผมจะวางเท่าไหร่
พี่วาง
เฮ้ยนับเป็นพันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พันสองได้ไหม
พี่อันเนี้ย อันเนี้ยพี่ผมเอาเจ็ดร้อยพอ
ไม่เอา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 
จริงๆมันเยอะไป
เอาไปเถอะเพื่อ
ก็
ไม่เป็นไรผมก็ไปมีกำไรนิดหน่อย
อ่ะไอ้ไม่ไม่มีทุน
เกินค่าเงินฟรีดิ
มึงมองกล้องเขาดิมองกล้องเขาดิ
พาไม่มีทุน
ติดตามพิทิศเบอร์หนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่ไม่มีทุนเนี่ย
ไม่ใช่ผมซื้อมาพันหนึ่งแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้
เฮ้ยก็ก็กำไรไง
นี่เบอร์หนึ่งเลยผมติดตามตั้งแต่
นะ
ผมดูตั้งแต่ อี พี ที่พี่ซื้อปู่ทวดมา ปู่ทวดที่พี่
เฮ้ยไปแล้ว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 โชคดีโชคดีโชคดี
แอนตอรี่แอนตอรี่
โอเคเฮงเฮงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวครับ
มีอะไรขาย
พี่เบ้สวัสดีครับ
บ้างไหมเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยกำลังหิว
หิวไม่จริง
หิวจริงเนี่ยโธ่ ทำไมยังไม่หิวอ่ะ จัดเลย
เม่นเท่าไหร่พี่เม่น
เม่นเอายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เม่นกุ้นเม่นกุ้น
ยี่สิบสองเลยไหมพี่
ได้ดิสำหรับน้อง
ได้ไหมพี่ได้นะ
ได้ ครับผม
จัดไปพี่
จัดมาได้อีก
สองหมื่นสอง โอเค เรียบร้อยครับพี่
ขอบคุณครับทิศ
ขอบคุณมากครับพี่บัตรเฮงๆครับพี่เบ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สักพักหนึ่ง
แวะมาได้เลยน้อง
ฮะ
แวะมาปัด
แวะแวะมาได้เลยใช่ไหม
ได้ทุกวัน ได้เลย
ชอบอยู่แล้วเอาเงินมาให้
ต้องอย่างนั้นดิเบิร์ต น้องมีพระดูไหมครับเอามาดูเดี๋ยวมา มาสาธิต
มาดูเลยดูเลยโอเคครับผมไปงั้นเดี๋ยวผมเดินเที่ยวก่อนเฮงๆครับพี่โชคดีโชคดีครับผม นายย่าม
ครับผม
มีทางน้องไหมจ๊ะ
ก็พอมีอยู่
ไหนล่ะทางน้องพอมี
เอ้าก็หลงตะยุยนี่ไงแล้ว
โอ้โหตะยุยอันนั้นหนังหนังที่ไหนอะ
หนังขายไปแล้วอ่ะสิแต่ไม่รู้ชื่อหรอก
เหรอไหนขอชมหน่อยดิขายไปแล้วตายแล้วอะไรที่ขายไปแล้วไม่ทันซะ
ได้เลย
สมาชิกชาวพี่น้องมรดกไทยทุก
เมื่อก่อนนี้อะไรสี่สิบกว่า
สามสิบห้าต้องมีอ่ะ
ท่าน ขออนุญาตแจ้งประกาศของ
สามสิบห้าสามสิบ
ครับ
หายค่ะ
ห้านี่ แบบไอ้นี่เลยนะผิวแบบ
สมาชิกท่าน
เปิดเปิด
ไม่เปิดเลยนะ
ใดพบเห็นกล้องส่องพระ
อืม
สามารถนำมาฝากได้ที่ออฟฟิศชมรมการศึกษา
สองพันสี่ร้อย
ห้อง
ใช่แล้ว
อันนี้อันนี้ลดได้อีกไหม
ซื้อมาสองพันสาม
สมาชิกท่านใดพบ
บวก
บวกร้อยเดียว
เจอกล้องส่องพระ
บวกร้อยเดียวจริงๆ
จริงอะ
จริงๆเลย
สามารถ
พูดต่อหน้าหลวงพ่อ
หลงหน้าหลวงพ่อเลยไปจุดธูปได้เลย
ได้ที่ออฟฟิศชมรมการศึกษาห้องกลางเลยค่ะ
อ่าเอาไปสองพันห้า
ขอบคุณมาก
หนังขายไปแล้วไง
หนังขายไปแล้ว
ขายใครไปอะ
ขายคนข้างนอกไป
เท่าไหร่
พันสอง
ใครวิ่งคนข้างนอกถามซื้อให้ดีได้ไหม
อืมเดี๋ยวถามให้นะ
อืมน่ารักดี
น่ารักดีแต่ก็ไม่รู้ที่หรอก
ใช่
มีไหม
ไม่เอานะอยากได้อันนี้โอ้โหเสียดายนี่มาไม่ทัน
ใช่ ได้เมื่อสักสี่ห้าชั่วโมงมานี่เอง
เหรอ
เล็กดีด้วย
บอกเขาสองพันห้าเขาจะขายไหมเนี่ย
เดี๋ยวถามให้นะถามแล้วผมส่งข่าวให้
จริงๆจริงๆนะจริงๆนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะมาวันพฤหัส
ได้ได้ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเขาขาย
ตอนเขามา ครับผมก็ก็ จะบอกเขาว่ามีคนขอซื้อสองพันห้านะ
อ่าโอเคได้นะอันนี้เดี๋ยวผมสองพันห้านะจ่ายก่อน อันนี้ตลับอะไรนะน่ะ
ตลับเงินธรรมดานี่แหละ แต่เป็นงานเก่า
อ๋อตลับเงินไอ้งานแกะ
เออ เห็นเล็กดีก็
อืม พญานาค
อืม
เท่าไหร่นะนี่
เอาแปดร้อยก็ได้
แน่ แปดร้อยก็ได้
อืม ถูกมาก
อย่าพึ่งที่ ห้าร้อยให้มันลงตัวเป็นสามพันได้ไหม
ตอนนี้ทองแพงนะ
โอ้โห ก็ซื้ออุดหนุนกันนะ
เอาสิ
นะ
เออ
อ่านี่เป็นสามพัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่ก่อน นี่ครับได้อีกสองชิ้น เดินเก็บตกไปเรื่อย อันนี้สัญญานะว่าจะถามเขาให้ผมนะ
จะถามถามให้ถามให้จริงๆพันสองเอง
นี่ซื้อไปไหนนะไอ้เขาขายเขาไปไหนนะ พันสองให้ตามซื้อสองพันห้า
โอเคได้เลย
นะจะไปบอกเขาสองพันก็ได้หรือสองพันสองก็แล้วแต่นะ
เออ เออแล้วก็เราก็บอก
เอากำไรพันหนึ่งแล้วก็มาให้ผม
เออถ้าเขาขายให้นะ
สองพันห้าถ้าเขาขายไม่ขายก็ไม่เป็นไรครับผม
เพราะเขาเขาจะมา อาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาจะซื้อซื้อซื้อแล้วอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาจ่ายเงินแล้วก็รับของทีนึง
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เนื้อคู่ไงยังไม่ใช่เนื้อคู่ถ้าเนื้อคู่อาจจะ
เออไม่ใช่ใจ
ได้เสียแล้วแต่ทีนี้มาไม่ทันก็
ใจเสียแล้ว ไม่ทัน
ธรรมดาอดอดไป
ครับ กดไปขอบคุณมาก
ครับ ไปเดี๋ยวน้องเดินก่อนนะนายย่ามเฮงๆครับผมอันนี้เป็นดาราหนังนะ
โอเคครับโชคดีครับผมเฮงๆครับ จอมขมังเวท
เรื่อง จอมขมังเวททั้งหนึ่งและสอง
ถูกต้องนะ
นี่ชัดเจนไปดูได้เลยจอมขมังเวททั้งหนึ่งและสองเป็นตำรวจ
จับปืน
อืมผมไปดูมาแล้ว ขอบคุณมากนะเฮงๆครับผมโชคดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเฮงๆครับ
พี่วิทย์ สวัสดีพี่
เออ
พ่อพ่อขามเท่าไหร่พี่
พอค้ำหมื่นหก
หมื่นหก รุนแรงยังอะ
ก็ค่าขายไปองค์นั้น ขายไปสิบ
ฮะ
ขายไปสิบหก
โอ้โห ปะทะไม่ไหวที่จะพี่จ๋า
ไม่ใช่หมื่นกว่า
อือหือณเวลานี้ดิพี่
ไม่รู้นี่มันราคาเก่า
อ๋ออันนี้ทุนเก่าใช่ไหม
เออ ขายไปสิบหก
เหรียญหล่อพ่อค้าม น่ารักดีพี่ แต่น้องต้องยอมก่อนนะพี่นะ
ทุนเก่า
ทุนเก่าทุนเก่า
เนี่ยเลี่ยมขอบเหลืองไว้
อ๋อ
เลี่ยมเลี่ยม
โอเคพี่
ช่วงนั้นไปซื้อที่นครปฐม
ดูแล้วดูแล้วไม่ได้เสียอีกแล้วพี่วิทย์
อ่าวันวันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมาคุยกันก็พอไง
เออวันไหนก็ได้โอ้
งั้นยอมก่อนจ้ะพี่จ๋า
<laughs>
คิดถึงเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมพี่
อันนี้ซุกไว้นานแล้ว
อืมโอเค
เองอะรู้ว่าจะฆ่าไม่รู้
เฮ้ ไม่รู้ไม่รู้จริงนี่ให้ดับดิ้นเลยไม่รู้จริงพี่
ฆ่าเขาไม่รู้
นี่ ให้ดับดิ้นเลยไม่รู้จริงเฮงๆครับผมขอบคุณมากพี่
เออ
โทษทีโทษที
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวอยู่กับเพื่อนครับยาวเลย
แน่นอนสวัสดีครับเฮงๆครับผม ขายต่างชาตินะครับพูดเก่งได้เปรียบพูดภาษาอังกฤษได้นี่สุดยอด อันนี้เดี๋ยววันหลังผมถ้าต่างชาติมีทักมาหาผมเดี๋ยวผมต้องอาศัยให้พี่ไปเป็นล่ามให้ผมบ้างนะครับ
ได้เลยครับ
<laughs> ทำไม่ได้ร่วมกันไงทำธุรกิจร่วมกัน
ได้ได้ยินดีครับ
<laughs> เฮงๆครับพี่ครับครับครับ นี่ครับตอนนี้ต้องบอกเลยเริ่มหมดแล้วนะครับคนกลับกันหมดแล้วก็มาเดินเก็บตกนะมันก็ยังพอมีให้ซื้อนะครับนี่ได้ได้มาสี่องค์นะครับถามว่าสี่องค์นี้ลงทุนไปสอง สามไม่ถึงสามหมื่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกว่าเราจะได้อีกนะ ใส่ถุง วันนี้มาแบ่งพี่ชลินเลยนะครับ นี่แบ่งกันไปแบ่งกันมา
หลังยัน
หลังยันหลังยันครับผม ผัดกันแบ่ง
เฮงเฮง
เฮงๆครับพี่เฮงๆครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่นะ
ทีแรกทีแรกจะห้อยเองก็แบบว่า
อ๋อ
เยอะแล้ว
เยอะเยอะแล้วนะพี่ เยอะไปหมด
ห้อยไม่ทันแล้วพระเยอะจัด
ทำไมมันช้าจังเน็ต สงสัยมันจะไม่ให้โอนมั้งเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรไว้ไว้วันหลังก็ได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้วันหลังก็ได้
เดี๋ยวพี่ส่งเลขบัญชีให้ผมในไอ้นี่ได้ไหม
ใน Messenger
ใน Messenger พี่เนาะโทษทีพี่เนาะนี่ดูดิมันหมุนนี่
ได้ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะโอเคขอบคุณมากครับพี่
กันเอง ครับ
อันนี้ชัดเจนไม่ใช่คอนเทนต์นะ ไปน้องไปเลยนะพี่นะขอบคุณมากครับพี่ครับครับเฮงๆครับพี่โชคดีครับสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับผมครับไปเลยครับ
ดีครับดีครับ
ครับเฮงๆครับพี่ครับผมก็ต้องบอกเลยวันนี้เดินเก็บตกนี่มาได้องค์สุดท้ายจ่ายองค์นี้องค์เดียวหกหมื่นเป็นพระระฆังหลังค้อนนะครับตลับตลับทองด้วยนะครับหลังค้อนหลังยันยุคต้น นะครับก็ยังไงฝากติดตามคลิปเก็บตกของสาธิตด้วยนะครับสวัสดีครับ